สวัสดีครับอยู่กับผมครับเสี่ยสุนทุนเยอะครับ นี่มาดูเจ้าซันนี่ นี่ก็เคลียร์พื้นที่นะครับจะทำแคมป์ พักกันอยู่ตรงนี้แหละ คอยดูเสียเมือง หรืออาจารย์เมือง ไม่มีต้นไม้อยู่นะครับนี่ ต้องเอาเต็นท์มากางอย่างเดียวเลยครับ นี่เห็นแมคโครตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นตัวเรามาจอดใกล้นี่ อายเขาเลยครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ คนขับนี่ถ้าได้ขับแบบนี้ก็สบายครับ ใช้จนลืมเลยครับนี่แมคโครถ้ากล้าออกตัวใหม่อย่างนี้ก็ใช้ตัวจนลืม นะ เดี๋ยวเราค่อยขยับไปทีละนิดครับไม่ต้องรีบ นี่ค่อยๆทับไปครับ เดี๋ยวก็เติบโตไปเองครับถ้า ขยันนะครับ เราก็เริ่มจากตัวเล็กๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักวันมันจะต้องเป็นของเรา อดทนก่อนอดทนก่อนครับนี่ เนี่ยมีน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ ก็อาบน้ำอาบอะไรอยู่ตรงนี้ได้ เนี่ยมาดูการทำงานของอะไรซันนี่ เป็นรถมาจากเมืองจีน รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุด นี่ก็เป็นรถของเสี่ยวาบ นะครับทีมงาน ขับโดยจานเมือง ปุงกีนี่ไม่มี ตังให้เห็นเลยครับนี่เงียบกิ๊บเลยของใหม่เนาะ เอาต้นไม้ออกเลยมึง เดี๋ยวไปดูทางโน้นบ้าง ดูรอบคันเลยครับนี่ ดูสวยมากเลยเอ้าไปดูอะไรนี่ โอ้มีตำหนิแล้วครับนี่ โอ้ประกันชั้นหนึ่งอยู่ครับนี่เคลมได้ สวยของเขาจริงๆครับคันนี้ รถใหม่ครับดูยังไงก็สวย ขนาดรถเก่าของเราดูยังสวยเลย <laughs> นี่ เอาละจอดแล้วเมือง อาจารย์เมือง สนุกแน่ครับพรุ่งนี้ วันนี้จอดรอก่อนครับรอน้ำมัน รอแบ่งจุดกันให้มันแน่นอนก่อน แบ่งจุดแบ่งเขตกันนนคันโน้นก็กำลังทำทางเข้าไปหาล็อกตัวเองอยู่นะ นนเสียเปรียบเลยครับนนจับได้ล็อกอยู่นู่น กลางสระ ต้องทำทางเข้าไปครับ แต่ของเรานี่จับได้ล็อกอยู่นี่ติดขอบทางเนี่ยสบายครับพี่น้อง นี่ลูกพี่เมืองอาจารย์เมือง ว่าไง รถใหม่ขับสบายไหม โอ้เยี่ยม <laughs> นี่ ว่าได้ทำงานไกลบ้านเนี่ยมึงสบายเลย
โอ้สบายเลยทีนี้
อยู่กี่เดือนก็อยู่เนาะ
โอ้อยู่ได้ทั้งปีครับ
อยู่ได้ทั้งปี จ้างวันเท่าไหร่วะ
600
600ไม่มีโอที
ชั่วโมงต่างหาก
ยามีชั่วโมงต่างหากอีก
ครับเลิกดึกก็มีโอให้
อ๋อ เฮ้ยขับรถใหม่เนาะ
ไปดูครูลาวหนึ่ง
ประมาณ2 เมตร ทำทางเข้าไปเนาะล็อกไหมนี่รถล็อกไหม เดี๋ยวไปดูภายในเขาก่อน เดี๋ยวลองขึ้นดูเผื่อมีวาสนา มีบุญวาสนา ผมไม่อยากลองเลยถ้าผมลองทีไรมันจะเป็นของผมทุกคันเลย นี่ลองดูคันนี้สิผมจะเป็นของผมไหม โอ้พระเจ้าจอดมันยอดมาก โอ้โหรถใหม่รถใหม่เฮ้ยลองได้ไหมมึง เอาเลยเอาเลย โอ้โห แม่เจ้าเอ๋ย โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า เดี๋ยวลองรถเขาสักหน่อยครับ โอ้ แม่เจ้า โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง เนี่ยดูแอร์ โอ้รถใหม่เนาะ โน่นโชเฟอร์ไปโน่นแล้วครับพี่น้อง เยอะมีทางดับเพลิงด้วยบ่นี่ นี่ เนี่ยเบาะยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับมีไม้เอี่ยมครับไม้เอี่ยม ได้มันนั่งนี่ก็สบายใจแล้วพี่น้องเอ๋ย อีทำไมช่อง A ตรงนี้ไม่มีเนาะ มีช่องเดียวครับนี่ เย็นเจ็บดูบุงกีเขาครับ จะลองไงได้นี่หากล้อง ไม่มี เนี่ยพามาดูภายในครับนี่เจ้าซันนี่แห่งเมืองจีน แดนมังกร นี่ต้องมีสักวันครับนี่ ฝันเอาไว้ก่อนครับเพื่อจะไปถึง <laughs> โอ้ยเย็นสบายแท้ เอ้ยขับไงจะเหนื่อยเนาะแบบนี้ ได้แบบนี้ขับก็สบายสิครับพี่น้อง ของใหม่ของใหม่ เนี่ยเล่นใหม่ๆแบบนี้ก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ เติมน้ำมันเป่ากอง หาได้ส่งงวดอย่างเดียวครับ เงินเหลือเลยเอาเงินที่ซ่อมนี่มาส่งงวดนี่ก็โอเคเลย สบายสบาย เดี๋ยวเราค่อยไต่เต้าไปครับใจเย็นๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะลองขับสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับเสี่ยสุนทุนเยอะ นะครับนี่ขึ้นขับเจ้าซันนี่แห่งเมืองมังกร สวัสดีครับผม